สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอีกวัดหนึ่งนะคะ เป็นว่าวัดล่องหลอดนะคะ พี่น้องอำเภอเมืองพานนะคะอำเภอพานนะคะ จังหวัดเชียงราย นี่เราเข้าสู่ประตูนะคะโอ้สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ สุดยอดสุดยอดนะคะ มีช้าง ทั้งสองข้างฝั่งเลยค่ะ สาธุนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาดังหน้าวัดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะด้านหน้านะคะ พี่น้องเพราะมันจะมีสองด้านหน้าประตูหน้านะคะ ที่เราเข้ามานะคะ นี่ก็เข้ามาอีกด้านหนึ่งด้านหลังนะคะ พี่น้องก็จะมี เสาไฟนะคะ พี่น้องสวยงามมากแบบโบราณนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านโบราณนะคะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นหอระฆังนะคะ หอระฆังนะคะ หอระฆังอะไร ทันละโมเมนบอกค่ะ อ่านยากหน่อยนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ เป็นของโบราณนะคะ พี่น้องเก่าแก่มากนะคะ เก่าแก่มากนะคะ นี่ป้าพามาชมใกล้ๆนะคะคนใดมีโอกาสเข้ามาเรามาชมนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ก็เป็นหอระฆัง นะคะ ก็เป็นปูนก่อสร้าง นะคะ เป็นอิฐนะคะแบบธรรมชาตินะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ ก่ออิฐแบบธรรมชาตินะคะ สวยงามมาก นี่ก็ขึ้นข้างบนก็จะเป็นบันได ไม้นะคะ เห็นไหม สวยงามมากนะคะ ไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นบ้านโบราณกับพี่น้องนะคะโอ้ยหาดูยากมากค่ะนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะคะ พี่น้องเนี่ย นะคะ ยุคคืออนุรักษ์นะคะ พี่น้องอนุรักษ์นี่ก็ นะคะเป็นบ้านโบราณนะคะ สาธุ นะคะ นี่ เป็นกุฏินะคะ เป็นกุฏิหลวงพ่อ นะคะ ก็ มีคนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ท่านอาจจะจำวัดนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เป็นกุฏิโบราณสมัยก่อน นะคะน่าอยู่ นะคะนี่ เราก็พาป้าจะพาทัวร์นะคะ นี่ ของโบราณทั้งนั้นก็จะมีเป็นแหล่ง นะคะ ท่องเที่ยวเดี๋ยวจะพาไปดูทัวร์ข้างใน วันนี้ขอดูรอบนอกพาดูรอบนอกนะคะ นี่บริเวณ กว้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หอระฆังที่ตีกลองนะคะ ตีกลองนะคะ นี่ อีกมุมหนึ่งอยู่ติดกันกับหอระฆังนะคะ พี่น้อง ตีกลอง จะมีกลองแบบเก่าโบราณนะคะเขาก็จะเก็บเอาไว้นะคะ พี่น้อง นะคะ สาธุก็จะมีรูป พระปรางเทวดานะคะ อาจจะพูดผิดขออภัยนะคะ เนี่ย หน้าหอกองค่ะ โบราณสวยๆสาธุนะคะ ขอถ่ายทำนะคะ จะได้เผยแพร่ ให้ทั่วโลกได้เห็นนะคะว่า วัดอะมี สิ่งที่ดีๆ สวยงามนะคะ จะได้เข้ามาชมกัน หาดูยากนะคะ เนี่ยทางเชียงรายนี่คือขึ้นชื่อเลยค่ะ นะคะโอ้โหนี่ ระฆังนี่นะคะพี่น้อง สมัยโบราณเก่าเก่ามากนะคะ ดูสิเดี๋ยวสาธุขออนุญาตขึ้นหน้าปู่นะ ขออนุญาตนะคะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยนะคะจะได้ให้ดู ชัดเจนเลยนะคะเห็นไหม จะเป็นระฆังนะคะพี่น้องมีกอง นะคะตีชิง ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นการสะสมเอาไว้นะคะ นี่เอาไว้ให้คนที่นักท่องเที่ยวได้มาดูกัน ได้มาเที่ยวกันนะคะ นี่เห็นไหม นะคะอันนี้ก็แบบโบราณมากนะคะพี่น้องก็จะเรียงกันเลยอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะพี่น้องนะคะ ก็จะเรียงหน้ากระดานเลยนะคะ แบนๆนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ ครับพี่น้องอ่ะป้าจะพาเดินทัวร์นะคะ อึบอึบอึบ ทัวร์หลายๆวัดวันนี้ อึบนะอากาศแดดดีค่ะพี่น้องแดดดีนะคะ ก็จะมีอีกลานหนึ่งกำลังก่อสร้างนะคะ บ้านโบราณ นะคะอันนี้ก็ นี่คือ ขึ้นข้างบนโอเคโอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะคะ ก็จะมีช้าง รูปปั้นนะคะ สาธุนะคะ สองเชือกนะคะพี่น้องนะ หอคำหลวงค่ะ ก็จะบอกว่าหอคำหลวงนะ นี่ค่ะ ช้างสองเสียน สวยๆนะคะโอ้เชียงรายมีที่เที่ยวเยอะนะคะพี่น้องป้าเพิ่งมาครั้งแรกประทับใจมากเลยค่ะนะเราได้แบบ เก็บภาพสวยๆนะคะให้ พี่น้องนะคะชาวไทยทั่วโลกหรือต่างชาติจะได้เห็นนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะ สมัยโบราณนี้ก็ยังเป็นสะพานไม้อยู่นะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ คือเขาก็ซ่อมแซม นะคะเดินก็ต้องระวัง เผื่อผุนะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็สาธุนะคะ ก็มีรูปนะคะ สิงโตนะคะพี่น้อง เฝ้าหน้าประตูเนี่ยทางเข้านะคะ สาธุอันนี้ก็เป็นโบสถ์ค่ะพี่น้องนะคะเป็นศาลาที่ปฏิบัติธรรมนะคะศาลาปฏิบัติธรรม อันนี้ดูเหมือนเป็นวัดป่านะคะพี่น้องดูเงียบมากนะคะ ดูเงียบๆเพราะว่านักท่องเที่ยวอาจจะไม่รู้นะคะ สาธุนะเห็นไหม นะคะอันนี้เขาปิดคือว่าเป็นช่วงโควิดอาจจะปิดนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนก็จะติดโคมไฟค่ะติดโคมไฟนะคะ นี่ สวยงามมากก็จะมีบาตรเรียงนะคะเรียงลายไว้เลยนะคะ ใส่บาตรเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะคะพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปนะคะ องค์ใหญ่ค่ะอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าอยู่ไกลหน่อยนึงนะคะนี่เพราะว่าช่วงนี้โควิดเขาอาจจะปิดนะคะ เราก็ เดินดูนะคะอันนี้ นะคะนี่ก็เป็น หมู่บ้านโบราณค่ะ ป้าก็จะพามาดู บ้านโบราณที่หาดูยากๆนะคะ พี่น้องบางทีเรายังนึกสมัยเราเป็นเด็กนะคะว่า เอ้ยบ้านสมัยก่อนเป็นยังไงนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะคะ พี่น้องหรืออาจจะรัชกาลที่1ก็ได้นะคะ เราไม่รู้เรายังไม่เกิดนะคะ อันนี้คือโบราณ เราก็ไม่มีไกด์ที่จะแนะนำนะคะ เราก็คือสันนิษฐานเอานะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็วิเคราะห์เอานะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าก็เป็นศาลาอู้สวยงามนะคะ พี่น้องนะคะ บ้านเก่า เก่าแก่มากเป็นแบบสวยงาม เขาบอกว่าสามารถขึ้นข้างบนได้นะคะ ถอดรองเท้าแต่ว่า ป้าใส่ผ้าใบมันอาจจะยากหน่อยนะคะ ถ้ามีมือกล้องขึ้นมาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็ดี อันนี้เป็นที่สำหรับเกวียนนะคะสำหรับแห่ศพหรือว่าเป็นการที่นะคะลากศพนะคะ อย่างว่านะคะ พี่น้องเพราะว่าดูสินะ สมัยก่อนอ่ะตอนนี้มีเลื่อยด้วยนะคะ พี่น้องเลื่อยใหญ่ นะคะเลื่อยโบราณ นะคะ เกวียน นะคะตรงนี้ก็จะสำหรับ ควายนะคะสองเชือก นะ คนไหนอยู่อีสานเราจะรู้นะคะ สาธุนี่ค่ะอุ้ยใบเลื่อยยักษ์ค่ะพี่น้องนะคะ ของโบราณสำหรับไว้เลื่อยต้นไม้สมัยก่อน อู้เย็นเย็นค่ะนะคะ เย็นมากใต้ถุนบ้าน นะคะ โอ้ดีค่ะโอ้ดูสิอันนี้ก็เป็นเกวียนสำหรับคนที่ โยกย้ายบ้านนะคะ สมัยก่อน อันนี้อาจจะทำแต่งเติมอีกนิดนึงนะคะ พี่น้องนะคะ นี่เห็นไหม เกวียนโบราณบ้านโบราณค่ะ อันนี้ก็หลังบ้านนะคะอู้นี่เก่ามากนะคะ พี่น้องเก่ามากนะคะ เห็นไหม บ้านโบราณเก่ามาก อนุรักษ์นะคะ อันนี้ก็เป็นครกค่ะนะคะ สำหรับคนที่ นะอยู่ต่างจังหวัดนะคะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ครกแบบนี้ตำค่ะพี่น้องตำข้าวนะคะตำข้าวก็มีคนนึงจับนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคนจับนะคะ ยืนใช้เท้านะคะ กระแทกกระแทกตอนนั้นป้าเกิดทันอยู่ค่ะนะคะ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ไปตำขนมจีนนะคะ อันนี้ก็ต้นโพนะคะ สาธุนะคะ อันนี้ก็ นะอีกฝั่งหนึ่งนะคะอาจจะเป็น บ้านคู่แฝดหลังใหญ่หน่อยนะคะ นี่ทางเข้าอุ้ยขนลุกเลยค่ะ นะคะขนลุกเลย อาถรรพ์ <laughs> นะคะ พี่น้องขออนุญาตถ่ายทำนะคะ จะได้เผยแพร่ให้คนได้มาเที่ยว ได้มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เห็นไหมคะ ครั้งแรกที่ลูกหลานได้ดูนะคะ เนี่ยท่านผู้ชม เพราะว่า FC ก็จะได้ดูด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมทั่วโลกนะคะ จะได้ดู อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าบ้านรังนกสมัยก่อน นะคะ โอ้ย เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ่ยค่ำแล้วจะนอนไหน ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ พี่น้องโอ้โหแบบ อุ้ยขนลุกเข้ามาเนี่ยดูนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อปลานะคะ พี่น้องคือบ่อน้ำคือแบบธรรมชาตินะคะ ขุดคลองนะคะ ก็จะมีแบบมีผักบุ้งมีบัวนะคะเฮ้ยมีปลานะคะ มีปลาเห็นแบบขึ้นมาหายใจอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังจะสร้างนะคะ โบสถ์เห็นไหมคะ ขอเชิญร่วมสร้างโบสถ์นะคะ พี่น้องเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะ พี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดอำเภอพานนะคะ จังหวัดเชียงรายเนี่ยกำลังก่อสร้างนะคะ คนไหนอยากจะนะคะทำบุญร่วมกันเนี่ยก็มาทำบุญนะคะ พี่น้องนะคะ ช่วงนี้ เงียบเหงามากไม่มี อันนี้ห้องน้ำค่ะ ข้างหลังนี่เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเยอะแยะเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ชำระหนี้สงฆ์อโมทนาสาธุนะคะ เป็นคนที่อยากจะมานะคะร่วมทำบุญ อันนี้เป็น สวนนะคะ พี่น้อง ดอกออคิดนะคะ พี่น้องก็ดอกกล้วยไม้นะคะ เห็นไหมคะ ท่านเลี้ยงเอาไว้ โอ้สวยค่ะ นะคะ สดๆนะคะ โอ้ยถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะปู่เอ้ย อยากจะมาทำบุญช่วยสร้างโบสถ์นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากสวยมากค่ะพี่น้องอ่ะสวยสวยสวยนะคะ อยู่ในกลาง นะคะ กลางต้น นะคะ ดอกไม้อ่ะลองออกเด็ดด้วยหัวนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะนะคะ สถานที่ตรงนี้กำลังก่อสร้าง นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้ก่อสร้างนะคะ คนไหนอยากร่วมบุญนะคะ เดี๋ยวป้าก็ จะ ให้ดูนะคะ เห็นไหมท่านกำลังจะสร้างโบสถ์นะคะ พี่น้องเห็นไหม ไม่มีหมายเลขบัญชีนะคะ พี่น้องเนี่ย นะไม่มีนั่นเลยนะคะ นี่แม้กำลังก่อสร้างขอเชิญร่วมสร้าง มหากุศลนะคะ โดยการเป็นเจ้าภาพสร้างการศูนย์บำบัดผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตโอ้สาธุค่ะ นะคะวัดร้องรอดนะคะ พี่น้องณวัดร้องรอดนะคะตำบลเมือง เมืองพานอำเภอพานนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องนะคะอโมทนาสาธุนะกำลังก่อสร้างคนนี้อยากจะร่วมทำบุญนะคะอันนี้ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นบ่อปลาอุ้ยสวยมากแล้วพี่น้อง ปลาตะเพียนยักษ์ นะคะ ดูสิ เป็นปลาตะเพียนยักษ์แล้วก็เดินมาก็จะเป็น แหล่งอันนี้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ป้าจะซูมให้ดูนะคะปลาตะเพียนยักษ์นะคะ พี่น้องเนี่ยจะบ่อเลี้ยงปลานะคะตรงนู้นก็จะเป็น coffee shop นะคะคาเฟ่หรือไงไม่รู้นะคะ ทางนู้นไกลๆนะคะ ป้าไม่เดินไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันน้องเขารอนานนะคะ อันนี้เราก็นี่ นะคะอันนี้ก็เป็น โกดนะคะ โกดเก่าโบราณมากมาก นะคะ เห็นไหมโกดเก่าโบราณมากเลย เป็นหมู่บ้าน บ้านเก่าโบราณนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็เห็นไหม บ่อปลาค่ะ พี่น้องเลี้ยงบัวค่ะนะคะ รอบๆเลย โอ้สาธุนะคะ อยากอนุโมทนาสาธุนะคะ คนไหนก็ได้มาร่วมนะคะ พี่น้องทำบุญกันอู้ดอกบัวค่ะ ดอกบัวสวยมาก นะคะ เห็นไหมคะโอ้ดอกบัวดอกใหญ่ๆบาน ดอกตูมดอก นะคะ อันเนี้ยนะเราก็ มันยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกคนนะคะ พี่น้องนะ มาทำบุญนะคะ พี่น้องสร้างโบสถ์สร้าง ไอเนี้ยให้ทางวัดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่า เราจะไป ขอบัญชีวัดนะคะ พี่น้องนะคนไหนที่อยากจะทำ คน ก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ ทางนี้ก็เป็นจุดดัก กันกองนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็นอันนี้ทางลงทานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สาธุอันนี้พระความมีสันพระภูมิ สวยงามมากค่ะนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ พี่น้องขนม น้ำเงี้ยวนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เห็นไหมตรงนี้ก็คือวัดร้องหลอดนะคะ พี่น้อง นี่จุดสำคัญนะคะ พี่น้องเคยเห็นไหมคะโบราณว่าสามล้อถีบสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กนะคะ ป้าเคยนะคะ ดูสามล้อถีบนี่เห็นไหมคะ สามล้อปั่นพี่น้องเห็นไหมสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กๆเนี่ย พี่ชายนะคะ คนที่เสียไปแล้วเนี่ยเขาจะมีสามล้อเนี่ยเป็นธุรกิจแบบนี้เลยค่ะ สามล้อถีบนะคะโอ้โห แบบเก่ามากนะคะ สมัยก่อนเนี่ยก็มีเป็นธุรกิจแบบนี้เห็นไหมคะ สามล้อถีบนะคะโอ้ หาดูยากนะคะ พี่น้องเนี่ยนะฮะสามล้อโคราชอาจจะมีนะคะ พี่น้องตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะป้าก็ไม่เคยลงโคราชเลยเห็นไหม สามล้อถีบนะสามล้อปั่นนะคะ เหมือนเมืองจีน นะคะ อย่างน้อยเขาก็มี อันนี้เราก็ขอ จบไว้นะแค่ที่นี้นะคะ พี่น้องเพราะว่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดอื่นนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ไปมาแล้วค่ะ ไปมาแล้วนี่เห็นไหม นี่นางเอก MV เรานะคะ พี่น้องอ่ะขอบคุณมากมายนะคะ จ้าสวัสดีจ้าเจอกันใหม่นะคะ